กด Subscribe ถึง 500 sub นะครับทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Japan Studio นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของ EPIC Sans กันครับ โอเคครับ EPIC Sans นะครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดจากความฝันนะครับ นั่นแหละครับ รูปร่างก็จะมีใส่ชุดสีดำนะครับ กางเกงสีเทา ตาสีเหลือง แขนจะมีข้างหลังอยู่นิดหน่อยนะครับ จะเป็นแขนแมงมุมนะครับ มีสีแตกต่างกันไปสีเป็นต้นมีแค่สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ มีเขี้ยวอยู่ในปากครับ มีเขี้ยวใหญ่สองเขี้ยวนะครับ เขี้ยวกลางนะครับ ก็เขี้ยวริมบนก็หนึ่งสองแล้วก็อีกข้างล่างอีกสองครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับแซนตอนนี้นะครับเป็นคนฝันนะครับ ผมก็เลยแบบคิดขึ้นมาเองอ่ะนั่นแหละครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มันอายุถึง 1,000 ปีนะครับ
ตัดเกินแม่ค้า
มันอาศัยอยู่ในความฝันของคนอื่น แล้วมันจะกัดกินสมองของคนนั้นนะครับ พลังของมันก็คือสามารถสะกดจิตคนได้ แล้วก็ใช้ขาของมันทิ่มเข้าไปตรงท้องแล้วเขาจะควักหัวใจออกมานะครับบ๊ายบายมีใครดูไหมล่ะ